นี่เป็น road trip หน้าฝนของผมกับแฟนครับ ช่วงนี้เราออกทริปกันในช่วง เดือนสิงหาคมปลายปลายเดือนที่เป็นช่วงที่ฝนกำลังฉ่ำเลย โดยที่เป้าหมายในการออกเที่ยวครั้งนี้ของเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เข้าไปที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ลงมาทางจังหวัดตาก โดยที่ทริปนี้เราขี่กันประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่วันสามคืนครับ แต่ว่าทริปนี้บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นทริปง่ายๆ ขี่รถชมวิวสวยๆ แต่ไม่ง่ายสำหรับเราครับ เพราะว่าทริปนี้มีแต่พังพังพังแล้วก็พัง เราไปดูกันครับว่าทริปนี้ผมเจออะไรมาบ้าง เราออกเดินทางกันช่วงประมาณ ห้าทุ่มครับ ไปถึงกำแพงเพชรก็ประมาณตีสามตีสี่ เราก็เลยตัดสินใจเข้าไปนอนพักกันที่จุดพักรถกันก่อน เพราะว่าถ้าฝืนขี่ไปแบบง่วงๆจะอันตราย เดี๋ยวเช้าค่อยไปกันต่อ
เข้าไปสิ เข้าไปสิ ขอกางเต็นท์พักสายตาแป๊บนึงได้ไหมคะ ขอกางเต็นท์พักสายตาสักสองชั่วโมงนะคะ ขอบคุณค่ะ
เข้าได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ กรมทางหลวง ที่พิษณุโลกใช่ปะพี่
ใช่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 
ใช่ไหม เรามาพักสายตากันสักสองชั่วโมง ตอนนี้ประมาณตีห้าหน่อยๆแล้ว นี่เต็นท์เรา หลังจากเราซัดมาตั้งแต่บ้านประมาณตีหนึ่งกว่าๆตีสอง นี่ จะนอนกันแถวนี้ ไปกางเต็นท์ก่อน เช้าแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ น่าจะกำแพงเพชร เมื่อคืนออกมาตีสี่ พอสัก จะเช้าอ่ะสักตีสี่กว่าๆจะตีห้าก็เลย เข้ามาพักสายตา ซะหน่อย ตรงนี้เป็นจุด พักรถ ของทางหลวง เขาบอกกางเต็นท์พักได้แป๊บหนึ่ง โอเคไปกันต่อ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เมื่อคืนเรานอนตรงนี้ อันนี้เก็บเต็นท์แล้ว เตรียมออกเดินทางต่อ ไม่ใช่เมื่อคืนนี่ เมื่อเช้า แวะมาที่ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมง ใช่ แล้วเดินทางต่อแล้ว มุ่งหน้าสู่ เป้าหมาย ไป ไปเลย เราไปเดินทางกันต่อ แวะกินข้าว เรากินข้าวกันเสร็จแล้วกำลังจะเข้าเส้น นี้ถึง ไม่ไหว้พระเหรอ อุ้ยสวยอ่ะ ไม่เห็นวัดที่ทำด้วยแบบอิฐมอญแบบเนี้ยนานแล้วนะ อิฐศิลาแลงดิไม่ใช่อิฐมอญ เข้าไปไหว้พระไหม อันนี้คือ อนุสรณ์ครูบาศรีวิชัย อยู่บนเส้นถนน เถินลี้ อยู่กลางเขาเลย คือถ้าไม่สังเกตคือจะไม่เห็นเลย สวยมาก เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันนี้คืออนุสรณ์ครูบาศรีวิชัย นี่คือบทสวด โอเค ขอไหว้พระแป๊บหนึ่ง เออไม่ถ่ายรูปกับป้ายเหรอ จะถ่ายรูปกับป้าย ง่วงมากไม่ไหวแล้ว ต้องจอดรถนอนก่อน ขอนอนก่อนละกันสักตื่นหนึ่ง เดินทางต่อ
ตอนนี้เรา
ตื่นแล้ว กำลังเดินทาง
เรามาจากลี้เราจะไปลำพูนไปกันต่อ
<laughs> นี่คือ
เราจะไปอุทยานแห่งชาติแม่วางไปกันต่อ
ที่นอน ไปคุยเองเลยไป
ก็อย่างที่บอกครับจุดหมายแรกของเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วางอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ อ่าเราจะไปเที่ยวผาช่อกันหลังจากที่เราพัก นอนข้างทางแล้วเราก็ขี่รถออกมาสักพักแล้วก็มาถึงตัวอุทยานแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ มหัศจรรย์ผาช่อ นี่เป็นแบบนี้ สวยมาก เหมือนต้องเดินไปเลยอะ เหมือนต้องเดิน ลานจอดรถเราอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินตึ๊บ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 เข้าไปตรงนู้น โอ้ไกลอยู่นะทำเป็นเล่น เขาบอกว่า ผู้สูงอายุและสุขภาพไม่แข็งแรงให้แนะนำจอดรถลานจอดที่สามเพื่อเที่ยวชมผาช่อ และเขาไม่ให้ใช้โดรนนะจ๊ะ
อยู่ในกระเป๋าตังค์ใช่ไหม
ใช่ สวยจ้ะ
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ อ่า แม่วาง ตรงนี้เขาจะมีผาช่อ เรากำลังเดินเข้าไปที่ผาช่อ
ค่ะ
อุทยานที่นี่แบบสะอาดมาก ลานกางเต็นท์ก็หน้ากลางมาก เดี๋ยวจะขากลับเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ตัดด้วยนะคะ
ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปที่ เขาเรียกว่าผาช่อ เพราะประวัติเดี๋ยวเข้าไปอ่านข้างในแล้วกัน ทางเดินก็เป็นประมาณนี้ เดินง่าย ถ้าใครมาแนะนำให้มาจอดที่ลานจอดรถที่สาม จะไม่
เหมือน มันจะเป็นน้ำตกเลยอ้วนตรงเนี้ย
ใช่
แต่น้ำมันแห้ง
แต่ว่านี่ก็หน้าฝนนะ แต่ไม่มีน้ำ
ใช่เขาบอกว่าฝนตกน้อยโอ้ยที่เขาถ่ายรูปไว้
นี่คือผาช่อ ทางเดินเข้ามา ก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> แอบชันหน่อยๆ
สวยนะ
อันนี้คือสถานีที่แปดเสาโรมัน ผาช่อ ไป ตรงโน้นผาช่อ
เป็นอีกที่ที่แบบน่ามากางเต็นท์มาก
หลังจากที่เราออกมาจากผาช่อกันแล้ว เป้าหมายต่อไปของเราก็คือบ้านป่าปงเปียงครับ ซึ่งบ้านป่าปงเปียงเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เราก็เลยต้องขี่ตัดผ่านดอยอินทนนท์ขึ้นไป โดยรอบนี้เราไปกางเต็นท์กันที่ปงเปียงระเบียงนา
นี่เหรอ
บ้านป่า
ใช่บ้านเออไปแหละ
ของอะไรเนี่ย
บ้านนาป่าปงเปียงอะค่ะ
อะไรนะครับ
บ้านนาป่าปงเปียง
บ้านนา
ใช่ไหม
ปงเปียงระเบียงนา
เออ
ระเบียงนาหรือเปล่าครับระเบียงนาตรงไปเลยครับ
เออ อ๋อขอบคุณค่ะ
จนสุดนั่นเลยครับเดี๋ยวมีป้ายบอกได้ครับ
สุดเลยอะคะขอบคุณค่ะบ้านนาป่าปงเปียงเดี๋ยวชื่อเขาเล่นหมด ทำเลย ธรรมดาสุดๆเช้าวันใหม่ของการเดินทาง ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าปงเปียง กำลังเก็บของจะเดินทางต่อ สวยมากนะคะ มาในช่วงที่เขากำลังปลูกข้าวกันอยู่ เขาบอกว่าป่าปงเปียงเป็นสวนที่มีนาข้ามบันไดเยอะที่สุดในประเทศไทย
เอาใช่เหรอ
ใช่
มั่วหรือเปล่า
ไม่มั่ว
เอาเหรอ
ใช่ เห็นไหม ตอนนี้เก็บของเสร็จแล้ว แล้วตอนกำลังจะกลับหมอกกำลังไหลเลย จะพาไปดู นี่ ตอนแรกคิดว่าฝนตก แต่ไม่ใช่ หมอกกำลังไหลลงมาตรงนี้ เห็นปะ ไหลลงมาบรรจบกัน ตั้งแต่ตรงเขานู้นเดี๋ยวตอนข้างล่าง สวยมาก ใครมาช่วงเดือนสิงหาเนี่ย บอกเลยว่ามาแบบเขียวแบบนี้แน่ๆ ชุ่มฉ่ำ ไป เดินทางต่อ ต้องออกแล้ว วันนี้ต้องวิ่งอีกประมาณ วันนี้ต้องวิ่งอีกประมาณกี่ร้อยโลนะพี่
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบโล แล้วก็เป็นทางโค้งเยอะๆด้วย พร้อมไหมคะ <laughs> แซมพะโล ไป เตรียมตัวก่อน ไป
โอ้ฝั่งนี้สวยสวยนี่
เขียวชอุ่มดีจัง
ตกใจนึกว่าทาง
ตรงนี้สวยมากเลยหลังนะเนี่ย
เชียงใหม่จะแพง
โอ้ดูหลังนี้ดิสวยมากหลังสองหลัง เหตุผลที่ไม่มีใครกางเต็นท์เพราะว่าเขามานอนบ้านแบบนี้กันหมด น่ารักจัง
ให้มันลง
ถูกแล้วแมปอ๋อไปทิ้งขยะเหรอ
อยากให้ไปทางนี้เหรอ ป้ายบอก
ไม่บอก
โอ้โห
โอ้ตัวลื่นเลยระวังนะ
จอดตรงนี้มันดู ไม่สนใจใครตรงนี้เลยก็ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแม่ปานเราไม่รู้ว่า
จี้เดิน
ทางข้างหน้าไกลแค่ไหน
ใช่แล้วทางก็ชันมากจะส่งตัวแทนลงไป
ทางก็ชัน แต่ผมจะเดินลงไปสักประมาณ ห้าร้อยเมตรแล้วดูว่า มันไปได้หรือเปล่า เห็นต้นไม้หนาม ไป นี่เป็นภารกิจตื่นเต้น แต่เสียงน้ำตกอยู่ใกล้ๆนะ โอ้ ตรงนี้เป็นป่า แต่เสียงน้ำตกอยู่ใกล้ๆ เดินลงไปจะไกลหรือเปล่า มันน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ แต่ผมไม่ไปต่อละ ขี้เกียจ กลับดีกว่า ไป ไป กลับ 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 ไกลจ้ะ น่าจะมีลงเนินแล้วขึ้นเนินอีกสองขยัก ภารกิจไม่ประสบความสำเร็จนะ หลังจากที่เราออกมาจากน้ำตกแม่ปานนะครับ แล้วก็ ไปหาข้าวกินที่อำเภอแม่แจ่มมันก่อน จากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่เป้าหมายที่สองของเรา นั่นก็คือดอยแม่อูคอที่ตั้งอยู่ที่อำเภอขุนยวง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
เนี่ยเสียงมันเหมือนมาจากตรงเนี้ย เสียงมันมาจากในเนี้ย เหมือนสายพานขาดอะ แต่พี่บอกว่าถ้าสายพานขาดมันจะขับไม่ได้นี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เสียงมันว่าเหมือนมาจากข้างในเนี่ย ลองเปิดดูได้ไหม
เสียงอะไรวะ
เสียงเหมือนมาจากตรงเนี้ย
ฟื้อฟื้อฟื้อเลยใช่ไหม
เออ
ระหว่างทางที่เรา ขี่จากอำเภอแม่แจ่มไปที่อำเภอขุนยวง ก็มีสัญญาณเตือนแรกที่มาเตือนเรา นั่นก็คือรถเราขี่ดีขี่อยู่ดีๆ ก็มีอาการ ดับไปซะเฉยๆ พอจอดแล้วผมลงไปดูก็ปรากฏว่าก็ไม่เจออะไร พอสตาร์ทแล้วก็ขับได้มาได้ต่อ โดยที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ชะล่าใจอะไรมาก เพราะว่า คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เราก็เลยมุ่งหน้ากันต่อ โดย เราก็ขี่ไปเรื่อยๆ โดยเราจะผ่านสะพานสะพานหนึ่งที่เขาเพิ่งสร้างใหม่ ชื่อว่าสะพานห้วยกุ้ง หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเคยมาเส้นทางนี้ เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว แต่ว่าสะพานนี้ยังไม่เสร็จ สะพานนี้จะเป็นสะพานอารมณ์เหมือนกับ สะพานที่อำเภอน้ำหนาวอ่ะ สะพานห้วยตองที่อำเภอน้ำหนาวจะฟิลคล้ายๆกัน สะพานนี้ค่อนข้างสวยครับสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ถ้ามาก็ ห้ามพลาด จอดแวะถ่ายรูปกันสักนิดนึง
อ้าวไม่ใช่หนูเปิดโดยถ่ายวิดีโอเมื่อกี้
แล้วก็เราก็ขับต่อมาจนถึงอำเภอขุนยวง ตอนนั้นรถก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็ขี่ไปจน ขึ้นไปถึง ดอยแม่อูคอเรียบร้อยเลย ไม่เจอปัญหาอะไรแล้วตอนนี้ แน่นอนครับเรามาดอยแม่อูคอกันในช่วงฤดูฝน ซึ่งคงผมคงไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นดอยแม่อูคอที่เป็นสีเหลืองหรือว่าสวยงามอะไรเหมือนที่เขาถ่ายรูปกัน แต่ว่าผมก็ได้เห็นดอยแม่อูคอที่เป็นสีเขียวทั้งเขา ซึ่งปกติแล้วฤดูนี้คนเขายังไม่มาเที่ยวกัน เพราะว่าดอยแม่อูคอเนี่ยปกติเขาจะมาเที่ยวกันช่วงเดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวรอบหน้าผมค่อยมาแก้ตัวใหม่ ซึ่งจริงๆเป้าหมายรอบนี้ของเราอ่ะอยู่ที่น้ำตกแม่สุรินทร์ซึ่งต้องขี่ผ่านดอยแม่อูคอเข้าไป รอบนี้เป้าหมายหลักของเราจริงๆก็คือตรงนั้น ผมก็เลยเข้าเข้ามาที่ดอยแม่อูคอก่อน แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะว่า อ่าน้ำตกแม่สุรินทร์เขาก็ปิดอีก ก็เลยรอบนี้ก็เลยเหมือนตีรถเปล่าเข้ามา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นเข้ามาดูธรรมชาติในตอนที่คนเขายังไม่ได้เที่ยว
ใช่หรอบัวตอง
ซึ่งตอนเนี้ย
ไม่ใช่
แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยมีแค่เราสองคนที่มาเที่ยวกันตรงนี้
หรือไม่ใช่ ไม่ถึงสีแดงไม่ใช่
นี่คือดอยแม่ มีคนเดินขึ้นไปด้วย
อ่าอ่ะมันเขาปิดแล้วปิด
เข้าตรงไหนวะ
หยุดตัว
น่าจะใช่นะหรือไม่ใช่ตรงนี้
เอาเลยไปเลยไม่ตามจะเสียตังค์ไหม
เราก็ได้ feel สนุกดีนะ นั่งรถไฟก็สนุกดีนะดูแบบ backpacker
เออหนุกดี
แล้วก็ไปนอนโรงแรมเลย
โอ้ถ้าเราไปแยกนั้นมันจะไป
ทันทัน
ก็แบบ ฝนตก รอ คุณผู้ชายไปซื้อ น้ำมันเครื่องอยู่ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ที่อยากจะได้ คิดว่าจะไม่เปียกก็เปียกเฉยเลย กำลังมุ่งหน้าไปบ่อน้ำพุร้อน แล้วก็ไปพุยโค ไม่รู้ว่าไปพุยโคสภาพนี้จะขึ้นไปได้ไหม ก็แต่รอไปดูก่อน ถ้าขึ้นไม่ได้ก็น่าจะนอนข้างล่าง นี่เราอยู่ที่น้ำพุร้อนบ้านหนองแห้ง ระหว่างทางไปดอยพุยโค
แต่ครับไม่มีน้ำครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปแช่น้ำร้อนที่บ่อน้ำร้อน
ตัวนี้
บ่อน้ำร้อนอะไรนะ
บ่อน้ำร้อนบ้านหนองแห้ง
บ้านหนองแห้งนะ
มีบริเวณสระว่ายน้ำอย่างนี้ยี่สิบบาท
ตรงนี้เป็น
กลางแจ้ง
กลางแจ้ง
ยี่สิบบาท ถ้าถ้าส่วน
แต่ก็เป็นน้ำร้อนเหมือนกัน
ใช่ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวส่วนตัวอยู่ที่คนละห้าสิบบาท
โอเค
เป็นห้องแบบส่วนตัวเลย แต่อันเนี้ย
ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับว่าทริปนี้เราไม่ได้สบาย หลังจากที่เราแช่น้ำร้อนกันจนหนำใจแล้วเราก็ มุ่งหน้าโดยเป้าหมายของเราอยู่ที่ดอยพุยโค และระหว่างทางสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น